แฮมแฮมสวัสดีเราชื่อบีบีนะ เราเป็นนักศึกษาฝึกงานชั้น ปวช สาม คอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาลัยสารพัดช่างอุบลราชธานีนะคะ แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วเป็นวิทยาลัยเทคนิคนครอุบลราชธานีนะคะ ตอนนี้เรากำลังฝึกงานอยู่ที่หมวดบำรุงทางหลวงชนบทม่วงสามสิบนะคะ สัปดาห์แรกแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะคะ ก็ได้ พับมุมกระดาษกรีดกระดาษ ถ่ายเอกสาร เดินเอกสาร แล้วก็ลงทะเบียนรับส่งหนังสือนะคะ ในสารบัญอิเล็กทรอนิกส์นะคะ แล้วก็ปัดกวาดสำนักงานในตอนเช้านะคะอ้อลืมบอกไป เราต้องมาทำงานตอนแปดโมง สามสิบนะคะ แล้วก็เลิกงานตอน สี่โมงครึ่งนะคะ สัปดาห์แรกแล้วว่าไม่หนักหรอกนะคะ แต่ว่าสัปดาห์ต่อไปก็ไม่แน่นะคะ โปรดรับชมตอนต่อไปด้วยเด้อ อ้อ กำลังจะบอกว่าไม่หนัก แต่เราเป็นคนเมารถไง แล้วได้ออกนอกสถานที่แล้วต้องได้นั่งรถตลอดเลย โคตรวิงเวียนเลยจะบอกให้ แต่ก็สู้ๆนะ เพื่อใบประกาศของเรา ทุกคนล่ะ ถ้าได้ฝึกงานตอนนี้แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ขอให้ทุกคนฝึกงานอย่างราบรื่นนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะคะ ถึงม้าจะเร็วสักแค่ไหน แต่ก็ลาก่อนนะคะ บ๊ายบาย